สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของรถ พี พี วี นะคะ เป็นสายพันธุ์อเมริกันน่าใช้มากๆเลยสำหรับรุ่น Everest คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ด้วยนะคะ รุ่นนี้ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันต่อเมตรเลยนะคะ รุ่นนี้ รถเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ เอช ไอ ดี นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีในส่วนของตัวระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมด้วยระบบตรวจจับคนเดินบนท้องถนนด้วยนะคะ รุ่นนี้สามารถเบรกฉุกเฉินได้นะ อ่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะ ล้อจะเป็นแม็กแบบ two-tone ขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นล้อจาก Ford เลยนะ เป็นล้อแท้นะคะ ตัวนี้นะ ด้านข้างก็จะมีบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นรุ่น Bi-Turbo ก็คือเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะคะ เพื่อให้รับกับกระจังหน้า แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะสำหรับกระจกมองข้าง บันไดข้างของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำตัดมากับสีโครเมียมให้ด้วยเป็น two-tone นะคะ ตัวมือเปิดประตูของเขาก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็มาในส่วนของตัวปุ่ม Smart Keyless ให้ด้วยนะคะ ระบบเบรกนะคะเป็น เอ บี เอส แล้วก็มีดิสเบรกให้ทั้ง สี่ ล้อ แล้วก็พร้อมด้วยครีบระบายความร้อนให้ด้วยค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าของเขาจะเป็นคอยสปริงมาพร้อมกับอิสระปีกนก สอง ชั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นคอยสปริงเหมือนกัน แล้วก็มาพร้อมกับจุดยึดให้ หก จุดก็คือวัดลิงก์นั่นเอง ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งสมรรถนะในเรื่องของการเข้าโค้งค่อนข้างที่จะสูงนะรุ่นนี้นะ ด้านท้ายนะคะ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะ ด้านท้ายของเขารุ่นนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ แล้วก็มีมาในส่วนของกล้องมองหลังให้นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหลังค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้แล้วเช่นกัน ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้ก็จะเปิดปิดในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีระบบ hands-free ก็คือใช้เท้าเตะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็จะประตูจะเปิดได้นะคะ แต่ว่ากุญแจต้องอยู่ในระยะหนึ่งเมตรนะโอเค เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ด้วยนะคะ เป็นออปชันเล็กๆน้อยๆที่ Ford เขาใส่มาให้นะคะ เรามาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในคันนี้จะสภาพเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าภายนอกนี้สภาพโดยรวมแล้วเบียร์ให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารภายในกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารภายในตัวนี้จะคุมโทนออกมาเป็นสีดำนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังด้วยนะคะ รุ่นนี้เบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้คู่หน้าเลยนะ ที่เขาใส่มาให้ค่ะ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นในส่วนของพวงมาลัย power ไฟฟ้า แล้วก็พร้อมด้วยระบบชดเชยการส่ายของพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้มันจะทำงานกับกับตัว power ปกตินะ ถ้าเราใช้ความเร็วไม่ไม่เร็วมากเนี่ยพวงมาลัยมันจะเบานะคะ รุ่นนี้แต่ถ้าเราเร่งความเร็วเมื่อไหร่เนี่ยพวงมาลัยมันจะหน่วง มันจะแปรผันตามปริมาณความเร็วที่เราใช้นะคะ ในส่วนของตัวแผงคอนโซลนะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบมาเป็นสีดำนะคะ เดินตะเข็บคู่มาให้เรียกได้ว่าสวยงามมากๆสำหรับคอนโซลเขานะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้แบบ แปด นิ้วนะ แล้วก็สามารถรองรับในส่วนของการเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ถึง สิบสอง เครื่องเลยนะคะ ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูก่อนนะคะ ขาสั้นเซลล์ขาสั้นต้องขออนุญาตปรับเบาะแต่มันก็สะดวกสบายเพราะมันปรับไฟฟ้านะจ๊ะตัวนี้อ่ะระบบเป็นระบบ push start นะคะ มีปุ่ม Engine Start มาให้แล้วเรียบร้อยนะตัวหน้าจอ ที เอฟ ที ของเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ ตัวนี้นะอ่ะเลขไมล์นี่ถือว่าว้าวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือ สองหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรเองแทบได้ว่าไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นส่วนในส่วนของตัวมัลติฟังชันนะ สามารถปรับลดเสียงได้บนพวงมาลัยควบคุมมัลติมีเดียต่างๆ รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงจาก Ford ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ ด้านขวานี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control นะคะ ตัวนี้จะใส่ Cruise Control มาให้คือระบบตั้งล็อกความเร็วนั่นเองนะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของด้านขวานี่จะมีระบบ lane keeping ให้นะ ตัวนี้ป้องกันการออกนอกเลนนะคะ เรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยของเขานี่ค่อนข้างเยอะมากเลยสำหรับตัวนี้ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาให้นะคะ พร้อมด้วยตัวตั้งหน่วงเวลาได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่เราด้วยนะ เพราะว่าเวลาฝนตกหนักเนี่ยมันทำงานให้อัตโนมัติ มันจะหน่วงตามปริมาณความเร็วของน้ำฝนเลยนะ ตัวนี้ เรียกได้ว่าเราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลย อ่ะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้ สามารถปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้เป็นแอร์แยกแบบอิสระซ้ายขวานะสำหรับรุ่นนี้ ระบบต่างๆใส่มาให้ค่อนข้างที่จะครบนะ รุ่นนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ full time นะคะ พร้อมด้วยตัว Telemanagement ให้ก็คือเลือกโหมดขับขี่ให้นั่นเองนะ ตัวนี้สามารถปรับโหมดขับขี่ได้นะคะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวระบบควบคุมความเร็วในการลงเขามาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ อ่า เรียกได้ว่าออปชันนี่จัดเต็มไปเลย ระบบควบคุมการลื่นไถลก็ใส่มาให้นะคะ ตัวนี้แล้วก็พร้อมด้วยโหมด four Low ให้นะคะสำหรับขับเคลื่อนรอบต่ำที่ใครที่อยากลุยหนักๆ เป็นหลุมเป็นบ่อนี่สามารถใช้ four Low ได้เลยนะ ตัวนี้ นอกจากนั้นตัวนี้ยังพิเศษอีกด้วยนะคะ ยังใส่ในเรื่องของระบบช่วยจอดอัจฉริยะให้ด้วยสำหรับลูกค้าคนไหนที่ขับรถไม่ถนัดนะ ตัวนี้จอดโดยที่คุณไม่ต้องหมุนพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เขาจะทำการหมุนพวงมาลัยให้คุณเลย มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้อ่ะพอเรากดเสร็จปุ๊บอ่ะเขาจะแสดงผลหน้าจอว่าให้เราขับรถตรงไป ถ้าเจอช่องจอดปุ๊บอ่ะต่อไปก็เปิดไฟเลี้ยวนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้างนะ ก็คือเราก็มีหน้าที่แค่แตะเบรกเปลี่ยนเกียร์นะคะ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเขาหมุนให้เองอัตโนมัติเลย รุ่นนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ขับรถยังไม่คล่องเพราะว่ารถมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะ ถ้ามีระบบตัวนี้เข้ามาช่วยก็ถือว่าดีมากๆเลย มาในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะ ด้านบนกระจกก็จะเป็นแบบตัดลดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของหลังคา มูนรูฟให้นะคะ ตัวนี้เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปโชว์ให้ดูนะจ๊ะ สามารถเปิดได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ถึงผู้โดยสารตอนกลางเลยนะสำหรับตัวหลังคามูนรูฟของเขานะคะ ตัวนี้อ่ะแล้วเรามาดูอ่าสามารถขึ้นไปยืนได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดออปชันตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องการมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบเดินทางรับอากาศบริสุทธิ์นะคะ ตัวนี้อ่ะขออนุญาตปิดก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแอร์ออก อ่ะ ในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยของตัวนี้ก็ใส่มาให้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันการออกนอกเลนนะจ๊ะ เป็น lane keeping หรือแอร์แบ็กทั้งหมดให้มาเจ็ดจุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เสริมในเรื่องของหัวเข่าคนขับด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็ระบบออกตัวบนทางลาดชันต่างๆ เขาก็ใส่เข้ามาให้ค่อนข้างที่จะครบนะสำหรับ Everest รุ่นนี้นะคะ ใครที่ได้ไปนี่เบียร์บอกเลยว่าสภาพด้านในกับสภาพภายนอกอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อยากให้เดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะตอนนี้เพราะว่าเรารับเข้ามาเนี่ยสภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะ อ่ะ นอกจากนั้นผู้โดยสารตอนหลังนะคะ สามารถเบาะเบาะสามารถพับเรียบได้นะคะ แล้วก็ตอนกลางก็สามารถพับเรียบได้เช่นกันนะสำหรับตัวนี้ แอร์ก็มีถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ มันจะมีในส่วนของตัวแอร์หลังให้ด้วยนะ สำหรับใครที่อยากจะปรับแรงลมอุณหภูมินี่ปรับได้ตามใจเลย แล้วก็จะมีช่องต่อไฟให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะมีปลั๊กมีช่องต่อ สิบสอง โวลต์ให้ด้วย เรียกได้ว่าให้มาออปชั่นครบมากสำหรับ Everest รุ่นนี้นะคะ แล้วก็กำลังเครื่องยนต์นี่เหลือๆกันไปเลยแรงบิด ห้าร้อย นะคะ รุ่นนี้นะ เป็นเทอร์โบคู่นะ มาดูในส่วนของหัวเกียร์ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเลยนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยให้ตัวไอ อัตราการทดเกียร์นี่มันแคบขึ้นนะ แล้วก็เวลาที่มันเปลี่ยนเกียร์นี่มันจะ smooth อ่า มันจะนุ่มนวลมากขึ้นนะคะสำหรับเกียร์ของเขานะ กระจก ด้านหลังก็ตัดลดแสงให้อัตโนมัติด้วย ดูแล้วแบบออปชั่นจัดเต็มมากสำหรับตัวนี้นะ เรามาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างว่าหน้าจอมันจะ มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ อ่ะ มาดูของในส่วนของหน้าจอก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกอย่างมากมายเลยนะคะ ตัวนี้จะรองรับในส่วนของระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะ แล้วก็พิเศษเลยตัวนี้มันจะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ในถ้าเกิดว่ารถเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาจะทำการโทรเข้า หนึ่งหกหกเก้า ให้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยแจ้งตำแหน่งว่ารถของคุณเกิดอุบัติเหตุที่ไหนเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะ เชื่อมต่อในเรื่องของบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้โทรศัพท์ได้หมดนะคะ รองรับในส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay มาให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบสั่งงานด้วยเสียงนะ แล้วก็สามารถเลือกไฟตกแต่งห้องโดยสารได้ถึงเจ็ดสีเลยนะคะ รุ่นนี้นะ เรียกได้ว่าใส่มาให้เยอะมาก แล้วเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า เพราะว่าภายในภายนอกออปชันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องนะ อ่า เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องจะสภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเวียจะโชว์ห้องเครื่องให้ดูนะ ตัวนี้เปิดปิดได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ เปิดปิดได้ด้วยมือเดียว เพราะว่ามันมีมาในส่วนของโช้คอัพฝากระโปรงคู่หน้าให้ด้วยสำหรับตัว Ford Everest นะคะ สภาพห้องเครื่องนี่ไม่ได้แตกต่างจากสภาพภายในห้องโดยสารแล้วก็สภาพภายนอกเลยนะ เพราะว่าห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบแล้วก็ดูสวยงามมากๆ เราให้ดูในส่วนของตัวน็อตกันก่อนเลยนะคะน็อต ด้านในยังอยู่เหมือนเดิมนะ อ่า ไม่มีสีถลอกนะคะ ตัวนี้เหลี่ยมน็อตยังอยู่ครบๆนะคะอ่ารถไม่เคยโดนถอด หรือว่าโดนขยับใดๆเลยนะคะ ทุกอย่างยังอยู่แบบสมบูรณ์แบบ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ ในส่วนของตัวแผงฉนวนกันความร้อนตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะยังสมบูรณ์แบบอยู่ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะ ตัวนี้นะ รุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใครได้ไปคันนี้โชคดีมากเลขไมล์น้อยรถเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ รุ่นนี้ เรามาดูในตัวน้ำมันเครื่องให้ก็ยังไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างสวยมากจริงๆเบียร์บอกเลยว่าใครที่ได้เห็นเนี่ยจะต้องว้าวมากเลย เรามาดูในส่วนของตัวราคากันบ้างค่ะ ว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวราคากันบ้างนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็น Everest เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ เป็น Bi-turbo เทอร์โบคู่นะคะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันต่อเมตรนะคะ ตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เรียกได้ว่าไม่แพงเลย ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้นะแต่อยู่ที่ Perfectcar ของเราอยู่ขาย หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน รถสภาพเกรด A แล้วก็สภาพนางฟ้าแบบนี้เลย ยังไม่พอเรายังมีในส่วนของโปรโมชั่นนะ ออกรถกับเราแค่ หนึ่งร้อย บาทฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนนะคะ ค่าดำเนินการต่างๆ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มให้คุณอีกด้วย รับประกันสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เราก็มีให้นะคะวันนี้นะ แล้วก็ก่อนส่งมอบถึงมือคุณเรามีบริการล้างขัดเคลือบสีให้ด้วยหนึ่งครั้ง แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการทุกอย่างฟรีนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะ หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างเลยก็ได้นะคะ ทีมงานใส่เบอร์โทรให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะ อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปอยู่รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ย เวลาที่เรานำรถมาอัปเดตใหม่ๆ รถสวยๆ ที่เข้ามาเนี่ย คุณจะได้เห็นเป็นคนแรกนะคะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวจะนำรถสวยๆ มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ